พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เนี่ยที่นี่มาบวชเอาบุญกัน นี่มาวานเนี่ยบอกไม่รับ บวช7 วันคณะสงฆ์ก็ต้องอยู่วัดหลายวัน แล้วมันจะได้อะไร เอาบุญหน่อยก็แล้วกันหลวงพ่อคะนึกว่าสงเคราะห์ ไม่ต้องทำอะไรจะได้บุญไปเยอะๆถ้าโยมจะไม่อยากจะมีบ้านสักหลังไม่ต้องสร้างให้มันมาเองได้ไหม ไม่ต้องสร้าง ให้บุญให้สร้างบ้านมาเองเอาที่เอาลูกมาบวชแต่วัดนี้ไม่รับ วันนี้ไม่รับนะ มันจะเสียชื่อพระศาสนา พระพุทธเจ้าสอนให้เราช่วยตัวเองใช่หรือไม่ นั่นคือธรรมะ ถ้าคนไหนไม่มีธรรมะช่วยตัวเองไม่ได้เลย พึ่งเขาตลอดรายการแล้วก็อาศัยตัวเองไม่ได้ด้วย สอนตัวเองไม่ได้กระทั่งเป็นหนุ่มเป็นสาว พ่อแม่ต้องตามไปดูเรื่อยเลย น่าเสียดายมากนี่หรือบุญ กลับไปบ้านทะเลาะกัน
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง